ชื่อเตยณปภัสหอละเอียดนะคะ
แนะนำตัวเองอาชีพอะไร
อาชีพก็เคยทำรีสอร์ทนะคะที่กาญจนบุรีตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
ค่ะ
มามาใช้ผลิตภัณฑ์เอเจลแล้วก็ประทับใจก็เลยมาทำเป็นธุรกิจอย่างจริงจังค่ะตอนนี้
เอ่อเริ่มต้นจากสุขภาพของเตยเป็นไงบ้างคะเมื่อก่อน
เอ่อตอนแรกเลยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วค่ะเป็นโรค smsa นะคะภูมิต้านทานตัวเอง ภูมิต้านทานตัวเองทำลายตัวเองคือปกติภูมิคุ้มกันจะต้องปกป้องเราใช่ไหมคะแต่อันนี้เขาจะทำลายตัวเองตลอดเวลาเป็นตั้งแต่เกิดค่ะก็คือทำลายเส้นเอ็นกล้ามเนื้อข้อต่อนะคะกระดูกแล้วก็ประสาทความจำสายตาทำลายทั้งระบบเลยแล้วก็จะมีอาการ มีอาการกล้ามเนื้ออักเสบอย่างรุนแรงแล้วก็บางครั้งก็จะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะก็สามารถล้มไปโดยไม่รู้ตัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
จะเป็นเหมือนเหมือนคนเป็นตะคริวอะค่ะแต่ว่าเป็นทั้งตัวแล้วเป็นทีหนึ่งสามวันห้าวันเจ็ดวัน
เหมือนผู้เหมือนคนอายุเยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็เข่าก็เสื่อมทั้งสองข้างเลยตอนนี้อายุก็อีกนิดนึงก็จะ เลขสี่แล้วตอนนี้เนี่ยก็เริ่มต้นก็คือสุขภาพแย่มากตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถทำกิจกรรมอะไรได้แล้วไม่สามารถทำงานได้ตอนนั้นคือตกงานแล้วนะคะรักษาตัว
เลขสี่มีลูก
สองถึงสาม ปีเนี่ยอยู่แต่โรงพยาบาลก็คือเข้าออกโรงพยาบาลทำการกายภาพนะคะประคบร้อนฝังเข็มอัลตราซาวด์แล้วก็เริ่มหนักขึ้นก็เริ่มเริ่มฝังเข็มทั้งตัวเลยแล้วก็มีอาการกล้ามเนื้อตายเป็นพักๆเป็นระยะๆตลอดเวลาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ทีนี้บังเอิญว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่รู้จักเนี่ยแนะนำให้ทานเอเจลตอนนั้นเนี่ยคุณหมอสั่งให้ใช้สเตียรอยด์เดือนละแสนบาท
ทีละแสนบาท
แสนบาทคือเนื่องจากว่ายาแก้ปวดแก้อักเสบเนี่ยมันไม่สามารถช่วยได้แล้วฉีดเข้าเส้นก็เอาไม่อยู่แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าใช้สเตียรอยด์ซึ่งสเตียรอยด์เนี่ยถ้าคุณคุณใช้สักประมาณสองปีเนี่ยถ้าคุณใช้บ่อยเนี่ยคือกระดูกพรุนกระเพาะพังตับพังไตวายเราก็ทำใจบังเอิญว่าโชคดีอาจจะมีบุญ
สีแดงค่ะ
ตัวนี้นะคะสีแดงตัวนี้กับตัว เอ็กโซ สีม่วงนะคะ
ค่ะเป็นไงบ้าง
สุดยอดมากๆค่ะตั้งแต่ประมาณ สี่ห้า ซองแรกเนี่ยอาการปวดที่ปวดตลอดเวลาเนี่ยก็คือมันลดลงเกือบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตัวตัวเฟกอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามีภาวะเข่าเสื่อมทั้งสองข้างเลยนะคะก็ก็ทานมาต่อเนื่องตอนนี้สองปีสี่เดือนแล้วค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้าง
ไม่เคย คือตอนนี้หน้าหน้าตาเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนแรกๆเนี่ยเดี๋ยวถ้า insert รูปดูแล้วจะตกใจนะคะว่ามันแก่มากๆ ตอนนี้คือหน้าตาผิวพรรณคือคือเด็กลงเป็น สิบ ปีนะคะ และที่สำคัญก็คือเราสามารถใส่รองเท้าส้นสูงได้
โอ้สวยเหมือนเดิม
นะคะ สวยเหมือนเดิมและสวยมากกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงมาก สอง ปีมานี้ไม่เคยไปโรงพยาบาลไม่เคยทานยาแม้แต่เม็ดเดียว ไม่เคยไปกายภาพฝังเข็มไม่เคยใช้สเตียรอยด์เลย
ตอนนี้ก็รับประทานมิน
มินกับ เอ็กโซ นะคะแล้วก็เฟรกเนี่ยเป็นบางครั้งคราวแล้วค่ะ แต่ว่ามินกับ เอ็กโซ เนี่ยทานต่อเนื่องแต่ว่า เดี๋ยวนี้ทานบ้างไม่ทานบ้างก็โอเคแล้วค่ะ มันอยู่ได้แล้วเคยหยุดถึง สิบห้า วันลองดูนะคะ ว่าจะมีอาการไหมไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น ก็เลยทานต่อเนื่องเพราะว่ามันมันทำให้เราแข็งแรง
ค่ะ
ค่ะ ชื่อปวีณา จงจำค่ะ
ค่ะ
อ่า ทำงานเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้านการส่งเสริมสุขภาพของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
อืมค่ะ
เอ่อ ประทับใจสินค้านะคะ ตัวมินนี้ค่ะ คือ คือ ด เอ่อ คุณแม่เคย ส ให้คุณแม่ทาน แล้วคุณแม่
อืม
รู้สึกแบบดี อะ สุขภาพดีขึ้นน่ะค่ะ
อืม
แต่ก่อนคุณแม่นะคะจะ อ่า เป็นคนที่แบบรู้สึกร้อนใน แล้วก็ดื่มน้ำนี่ตอนกลางคืนนี่จะน้ำขวดลิตรอะค่ะ ประมาณลิตรครึ่งอะ ประมาณ สอง ขวดอะค่ะ ต่อคืนน่ะค่ะ
โอ้
ค่ะ
เยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็รู้สึกร้อนฝ่าเท้าค่ะ
อืม อืม
อืม พอทานตัวนี้ได้ประมาณ สิบ วันน่ะค่ะ คุณแม่ก็จะโทรมาบอกเลยว่า โอ้ เนี่ยทานตัวนี้แล้วรู้สึกแบบไม่กระหายน้ำ แล้วก็เคยจะเป็นเหมือนคอแห้งแล้วจะมีเสลดนะคะ
อืม
แล้วเสลดก็จะไอแล้วก็จะเสลดออกมาอะค่ะ
อืม
อืม คุณหมอ คุณหมอก็บอกว่า อืม ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ ก็ ก็คุณแหม คุณหมอก็แนะนำยา ดื่มน้ำเยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแนะนำแบบ
อืม
แบบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็จะมี ต กา อ่า ทานอาหารเสริม แต่จะเป็น <chuckles> จะเม็ด จะเป็นแบบเม็ดนะคะ แบบ
อะฮะ
ก็ มันก็สงสัยจะ การดูดซึมอะไรจะยากอยู่ค่ะ สำหรับคนที่อายุมากอะค่ะ
แล้วคุณแม่เป็นอาการแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
อืม ก็ประมาณเป็น สิบ ปีแล้วอะค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะ
เป็นสิบปีทานมินสิบซอง
ใช่ค่ะ
วันละซองเท่านั้นเองหาย
ค่ะ <chuckles>
หายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นอะไรที่อัศจรรย์
แล้ว
มาก
ชื่อบุษกรเจเมชวงศ์นะคะ ก็คือจบปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทจากบัญชีจุฬานะคะแล้วก็ปัจจุบันทำเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีอะค่ะอยู่ที่บริษัทเอิร์นสยัง
ค่ะ สัญญังนะคะ
ค่ะ
น้องแนนน้องแนนบอกพี่ผมว่าน้องแนนเป็นหลายโรคมั่งมีสักกี่โรคสองโรคสามโรคได้ไหม
เกินค่ะ ประมาณสักสิบสิบกว่าโรคได้ค่ะ เท่าที่เคยนับนะคะ ก็คือตั้งแต่หัวจดเท้าอะค่ะ เป็นทุกอย่าง
เป็นอะไรมั่ง
ก็คือที่เริ่มจากที่หัวนะคะ ก็จะเป็นไมเกรนแล้วก็จะเป็นต่อมพิทูทารีโต
ค่ะ มันอยู่ตรงไหนคะต่อมานี้
มันจะเป็นต่อมไร้ท่อค่ะ ซึ่งควบคุมเกี่ยวกับระบบฮอร์โมนต่างๆของของร่างกายอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็น ระบบ การควบคุมการทรงตัวมันไม่ balance กันทำ
ไม่ balance
ทำให้เวลาเราขับรถหรือเราเดินเดินอยู่เราก็อาจจะวูบไปได้
คือขับรถไม่ได้
ก็คือเป็นก็คืออันตรายแต่ปัจจุบันก็ยังขับอยู่นะคะ
อือฮึ
ก็คือแล้วก็ถ้าเกิดมาเป็นหัวใจก็คือเป็นหัวใจ รีบ
ไม่ใช่ตีบนะรีบ
รีบค่ะก็คือมันผอมอะค่ะดังนั้นทำให้เราเหนื่อยง่ายเวลาเราแบบว่าออกกำลังกายหรือเดินขึ้นบันไดเราก็จะเหนื่อยมากกว่าคนปกติ
โรคหัวใจรีบ
ค่ะแล้วก็ส่วนที่ตรงตรงท้องเนี่ยเป็นเป็นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่โรคกระเพาะ
เป็นอะไรคะลำไส้เป็นอะไรคะ
ก็คือลำไส้จะเป็นก็คือจะมีอยู่ทีหนึ่งคือลำไส้มันจะแบบเป็นรูอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือต้องแบบด้วยความว่ามันเสื่อมคือเกิดจากคาดว่าเกิดจากเซลล์ที่มันเสื่อมมากกว่าคนปกติทำให้มันเป็นมันพอใช้ไปปุ๊บมันค่อยๆแบบว่าบางแล้วก็เป็นรูอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มันก็จะปวดท้องฉะนั้นก็คือต้องเข้าไปผ่าตัดแล้วก็เย็บปิดรูอะไรประมาณนี้ค่ะที่เวลาคุณหมอทำ
แล้วโรคหมดยังคะเนี่ย
ยังค่ะ
อะไรอีกอะไรอีก
<laughs> แล้วคือก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นโรคเหน็บชาก็คือเป็นโรคแล้วก็จะเป็นข้อล็อกเวลาแปรงฟันตอนเช้าอะค่ะก็คือพอเราแปรงฟันปุ๊บนิ้วมันก็จะอยู่ค้างอยู่อย่างเงี้ยแบบไม่สามารถที่จะแบบว่าเอาขยับได้เลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็
ขยับได้
เวลานั่งนานๆก็จะยืนไม่ได้ก็จะมีแบบปวดเข่าด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือจะเป็น
หมดยังคะ
ประมาณนี้ค่ะ
นี่คือนี่คือโรคทั้งหมดที่เป็นอยู่ในคนคนเดียวนะคะ
ค่ะ
ทีนี้สาเหตุที่เป็นเนี่ยพี่กบคิดว่าอาจจะทำงานหนักหรือว่าเครียดหรือเปล่า
ใช่ก็คือหลักๆคือเริ่มจากแต่ตอนเรียนนะคะก็คือด้วยความว่าเรียนค่อนข้างเครียดมากก็คืออ่านหนังสือดึกก็คือจะนอนวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะก็ปฏิบัติมางี้จนมาทำงานเป็นผู้สอบบัญชีก็เครียดอีกก็คือทำงานเคยทำงานแบบน็อกรอบสองวันไม่ได้นอนเลยอะไรประมาณนี้เพราะว่างานเร่งมากก็จะทำให้ เหมือนเราอะใช้ร่างกายมากจนมันเสื่อมจนมันโทรมไปมากกว่าปกติอะไรประมาณนี้ค่ะก็เริ่มพออายุเริ่มมากขึ้นแรกๆก็จะไม่เป็นไรพออายุเริ่มมากขึ้นสัก
อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนนี้อายุสามสิบสองค่ะ
อืม
ก็คือสักประมาณสักเริ่มสักยี่สิบห้า ยี่สิบหกเป็นต้นไปก็จะเริ่มก็จะเริ่มแย่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
จริงๆยี่สิบห้า ยี่สิบหกคนปกติก็ถือว่าอายุน้อยนะคะ
ค่ะอันนี้แต่นี่จะเริ่มเริ่มเข้าโรงพยาบาลบ่อยก็คือจากยี่สิบห้ามาจนถึงอายุสามสิบกว่าเนี่ยก็คือไม่มีเดือนไหนที่ไม่ไปโรงพยาบาล
แต่ เป็นแชมป์
มารู้จักผลิตภัณฑ์เอเจลตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วค่ะก็คือจากพี่ชายก็คือมาแนะนำเพราะว่าด้วยความว่าเราอะสุขภาพไม่แข็งแรงใช่ป่ะคะจริงๆแล้วกินมาทุกทุกผลิตภัณฑ์แล้วค่ะทุกทุกยี่ห้อแล้วซึ่งมันก็ดีขึ้นแต่มันยังไม่มันยังไม่เห็นผลที่ชัดเจนก็คือเราก็ยังกระเสาะกระแสะเข้าโรงพยาบาลอยู่ประมาณนี้ค่ะแต่พี่ก็พยายามเอาไอ้นู่นมาให้เอาไอ้นี่มาให้อะไรเงี้ยค่ะจนเดือนพฤศจิกาพี่ก็บอกว่าเนี่ยมีตัวใหม่นะ
ค่ะ ทุกยี่ห้อแล้ว
มันเป็นเจลมันดีมากเลยมันมาจากอเมริกาก็ยังก็ยังบอกกับพี่อยู่เลยว่าดีอีกแล้วดีทุกตัวเลยมาทีไรก็ดีหมดกินหมดเป็นหมื่นๆอ่ะทุกทุกเดือนอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกตัวนี้ดีจริงๆถ้าตัวนี้นะกินแล้วไม่ดีขึ้นนะไม่พี่จะไม่ยุ่งอะไรกับแนนอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็อ่ะเอามา
นี่คือพี่ชายแท้
พี่ชายแท้ๆค่ะก็คือเขาก็เอามาก็โอเคกินกินก็ได้เขาก็เอามากินก็เริ่มจากตอนแรกกินอูมิ
ๆค่ะ
แล้วก็มินแล้วก็เอ็กโซสามตัวค่ะก็คือกินไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปุ๊บมาเรื่อยๆจนถึงณปัจจุบันนี้ก็กินมาน่าจะสักประมาณสัก หกถึงเจ็ด เดือนใช่ป่ะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะยังไม่เคยกลับเข้าไปหาหมออีกเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ
เอาเฮ่หน่อยเฮ่หน่อยเฮ่ ยิ้มเลย
ก็คือก็คือมันจะเป็นมันจะเป็นความสุขของคนที่ไม่มีโรคถ้าเกิดใครไม่เคยป่วยอะค่ะก็คือจะไม่ทราบเลยว่ามันเป็นความทรมานมากคือ ทรมานจนครั้งหนึ่งเคยคิดว่าไม่อยากอยู่แล้วทำไมมันถึงมันถึงเหนื่อยขนาดนี้กับชีวิตอะค่ะก็คือเคยมีคนถามว่าเนี่ยถ้าเกิด พี่แนนกินได้ยังไงเป็นเป็นน้องที่ออฟฟิศนะคะถามว่าพี่แนนกินได้ยังไงเดือนหนึ่งอะตั้งสี่กล่องตั้งเดือนละหมื่นหนึ่งแน่อะไรประมาณนี้ค่ะแนนก็เลยตอบน้องไปว่า เอออย่าว่าแต่หนึ่งหมื่นที่พี่ต้องเสียทุกเดือนเลยต่อให้มีคนเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทมาให้พี่แล้วบอกให้พี่เลิกกินเอเจลพี่ยังไม่เลิกเลยค่ะ
โอ้โห นี่ก็คือความประทับใจนะคะ
มากๆค่ะก็คือไม่ไม่เลิกแน่นอนค่ะไม่ว่าจะใครจะเอาเงินมาให้เราเพราะว่ามัน คือคนไม่เคยป่วยอะค่ะจะไม่ทราบเลยว่าการที่ไม่ป่วยแล้วตื่นขึ้นมาแล้วเราสามารถไปนู่นไปนี่กับทุกทุกคนได้โดยที่ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลมันเป็นความสุขมากแค่ไหนอะค่ะ
อืม
ผมพระสิทธิ์พระสิทธิ์วสารนะครับเป็นอาชีพเป็นตำรวจอยู่ที่นครราชสีมาครับ
ค่ะ ตำรวจอ่าตำรวจมา
ครับ
<laughs> นะคะเป็นไงบ้าง
ที่อยากจะแชร์นะครับเพื่อว่าที่ชอบผลิตภัณฑ์คือทุกตัวครับแต่ว่าในสิ่งที่อยากจะแชร์ก็คือสำหรับเด็กที่ไม่ชอบทานผักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกชายผมเนี่ยเป็นนักเทนนิสเยาวชนอายุสิบเอ็ดปีก็ในสมัยเมื่อตอนที่แข่งมีมีครั้งหนึ่งเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินทานอาหารเนื่องจากขาดวิตามินนะฮะแล้วเขาเป็นเป็นลมคลางจะเป็นลมคลางสนามต้องต้องมีการปฐมพยาบาลผมก็เลยศึกษาเกี่ยวกับอาหารเสริมก็ได้รับผู้แนะนำผู้แนะนำก็แนะนำให้รู้จักกับเอเจล
ค่ะ
ผมก็ให้ให้ลองลูกทานมินนะครับเขาทานอย่างต่อเนื่องทุกวันนี้เขาก็มีสุขภาพที่แข็งแรงดีขึ้นทานข้าวได้เยอะขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับที่มองเห็นก็คือผิวพรรณเขาเขาไม่ต้องทาครีมกันแดดแข่งเลยนะครับเด็กที่เวลาแข่งขันเนี่ยสิบเอ็ดโมงเช้าบ่ายสองบ่ายสามนี่แดดแดดนะ
ร้อนมาก
นักนักเทนนิสทุกคนจะสังเกตเห็นว่าต้องทาครีมกันแดดแล้วดำแต่ลูกชายผมหน้าผ่องเขาจนเขาถามว่าเออโน้ตเนี่ยไปทำอะไรน่ะหน้าหน้าผ่องจังเลย ทุกคนก็อาจจะแซวว่าอ๋อแม่เขามีเครื่องสำอางดีๆมีเครื่องสำอางดีเพราะแม่เป็นช่างเสริมสวยแต่สิ่งที่ได้คือ
ค่ะ
ลูกมี ทานข้าวได้เยอะครับทานทานอาหารเยอะมากทุกวันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องนี้แล้วครับอยากจะอยากจะ
คุณพ่อ รู้ว่ากินมินและสุขภาพดี
ในส่วนตัวผมทานมินกับเอ็กโซครับ
ค่ะ
ก็เพื่อเพื่อให้ร่างกายดีเพื่อได้นั่งเชียร์ลูกนานๆ
อี
<laughs> ความหวังเพื่อลูกได้ไป
นะ จะให้ลูกเป็นแชมป์แบบคุณภราดรและคุณพ่อก็เป็นพ่อแชมป์โลกนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ถูกถูกถูกต้องครับ ใช่ครับผม ครับขอบคุณครับ
สมรักมีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้าง
จริงๆแล้วตัวรักประทับใจที่สุดก็คือตัวมิน เพราะว่าตัวรักเองเป็นโรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เป็นอย่างนี้มาเป็นเวลาสามสิบกว่าปีเลย
เดี๋ยวก่อน ชื่อสมรักนี่ก็รักกระปิดรักกระเปิดด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆ ตัวรักเองเป็นมานานมากแล้วหาหมอเนี่ยก็ก็คือจะไม่หายเลย จนกระทั่งแบบมา
มันเป็นยังไงคะแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
มา คือเป็นเป็นอย่างแรกคือเป็นมุมปากด้วยเป็นปากนกกระจอกด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเลือดออกตามไรฟัน
อืม
พร้อมทั้งที่จะเป็นแผลในปากเนี่ยคือแผลนั้นขึ้นแผลนี้ขึ้นตลอดเวลา
อืม
คือทานยาก็คือจะไม่หายแต่จนกระทั่งคุณหมอบอกว่าจะเป็นเกี่ยวกับการขาดวิตามิน
ค่ะ
พอรักได้ทานมินประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสองเดือนรักไม่เคยเป็นแผลในปากอีกเลย
อืม
มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เรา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 หามานานนะอะไรเงี้ยก็อยากจะฝากถึงคนที่มีปัญหาเรื่องนี้
คะ
คือถ้าเกิดได้ทานตัวมินแล้วรับรองว่าหายแน่นอนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ช
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ู ค่ะวันนี้มาบูธเอเจลไม่ทราบว่ามีอะไรประทับใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเอเจลคะ
โอ้ก็มินฮะมินตัวนี้ไงที่เชยใช้อยู่คือธรรมดานี่เป็นคนเป็นนักแสดงครับผมเป็นผู้ผมเป็นผู้จัดการตลกนะครับก็จัดตลกไปแสดงทั่วทั่วทั้งประเทศไทยนะฮะตัวเองก็ขึ้นแสดงด้วยนะฮะแล้วก็มันมีมุกอยู่มุกหนึ่งที่แบบต้องต้องถีบผมตกจากเวทีนะฮะพอพอถีบลงไปแล้วเข่าผมนี่ปวดโอ้โหแล้วทรมานมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะฮะหลังจากรู้จักกับผลิตภัณฑ์เอเจลตัวนี้นะครับผมทานก่อนอาหารตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับ สองซองวันละสองซองครับทุกวันนี้สบายมากเลยเมื่อก่อนออกกำลังกายนี่เข่าจะปวดขึ้นบันไดก็ปวดฮะเดี๋ยวนี้มันมันมันหายไปเองโดยโดยโดยที่โดยที่เราไม่รู้ตัวแบบมันเหมือนกับว่าเอ๊ะมันมันหายไปได้ยังไงเนี่ยก็รู้สึกประทับใจตัวตัวมินมากๆเลยแล้วก็ได้แนะนำให้กับเอ่อ คนใกล้ชิดใกล้ตัวเราหลายๆท่านด้วยกันโดยเฉพาะคุณพ่อคุณพ่อก็ทานตัวนี้แล้วหายนะครับคุณพ่อเป็นเบาหวานแล้วก็ทานคู่กับอูมินะครับแต่ตัวผมเองประทับใจตัวมินแน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนคุณพ่อนี่ฟื้นฮะจากที่คุณหมอบอกว่าฟันธงว่า เสียชีวิตแน่นอนไม่รอดนะฮะกลับไปบ้านได้เลยนะฮะ ตัวนี้ฮะรักษาคุณพ่อผมแล้วก็ตัวผมเองด้วยทุกวันนี้ผมมีความสุขมากแล้วก็รู้สึกประทับใจกับสินค้าตัวนี้มากๆเลยนะครับอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนเลยว่ามินนะครับเราทานแค่หนึ่งซองนะเราจะได้ ตามที่เราเรียนรู้มาคือได้วิตามินตั้งสิบสองชนิดใช่ไหมฮะแล้วเกลือแร่สิบสองนี่โอ้ย แค่ซองเดียวได้ตั้งยี่สิบสี่ชนิดคิดดูสิครับมันยิ่งใหญ่และมันมันประทับใจจริงๆครับทำให้ชีวิตผมดีขึ้นทุกวันเลยนะครับแล้วก็รายได้ก็ดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่ชูมากนะคะ ขอบคุณค่ะ